每个心愿一起实现。
ฟังคนที่เล่นไม่เก่งอย่างเธอบรรเลงบ้าง
ผมอยากฟังครับ
คุณอยากฟังเธอตี triangle เหรอ
ใช่ครับ ผมอยากฟัง และผมก็คิดว่า triangle ของคุณหลินจือเซียวเป็นจุดที่โดดเด่นที่สุดของทั้งคอนเสิร์ตนี้ และเมื่อกี้ผมได้ยินว่าคุณจะให้หลินจือเซียวชดใช้ เท่าที่ผมดูด้วยตาเชลโลของคุณไม่ได้เสียหายเลยสักนิด ถ้าคุณยืนกรานจะให้ชดใช้แล้วก็ ควรให้หน่วยงานมืออาชีพมาประเมินความเสียหาย และจำนวนเงินที่ต้องชดใช้ ถ้ามีปัญหาจริง ๆ ผมจะชดใช้ให้
คุณเป็นอะไรกับเธอ
เออเขาเป็นแฟนคลับของฉัน
ผม
แฟนคลับ อืม
อ๋อ
อืม
แฟนคลับ
เห็นไหมล่ะ ฮะ <laughs> แฟนคลับ ต่อไปคุณเป็นแฟนคลับฉันแล้วนะ ฮะ
ยื่นมือมา
ทำอะไรคะ
คุณไปโดนเครื่องดนตรีของเขามาต้องฆ่าเชื้อโรค
ขอบคุณค่ะหมอกู้ หมอกู้ ทำไมวันนี้ถึงมาได้ล่ะคะ
บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะมาดู
เมื่อกี้ฉันเห็นแล้วค่ะ คุณคุยกับอธิการบดีอยู่ อธิการบดีเชิญคุณมาใช่ไหมคะ
เออผม
ไม่เป็นไรค่ะ ถึงคุณจะไม่ได้มาเพื่อฉัน แต่ก็ต้องขอบคุณที่ช่วยแก้สถานการณ์นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่า